ยืนที่ซ้อมเมื่อวานตรง ตอนนี้เรารำบนเวทีหรือเปล่า มันมีบนเวทีใช่ไหมขึ้นเวทีเลย เดินขึ้นบนเวทีเลย
ตอนนี้สูงข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน ไอ้เนี่ยข้างหน้าข้างหลังเหมือนกัน อะไรนะคะ นั่นนะ
ยืน ข้างบนเวทีคือ1 2 3 4 5 6 โอเค บนเวที6ข้างล่างเดี๋ยวขอดูข้างล่างหน่อยป้าที่เพิ่งมาเติมหลบไปก่อน เดี๋ยวผมเติมให้ ข้างล่างก็จะเป็น1 2หน้า3หลัง เอางี้ บนเวที ถ้าเพิ่ม อยากให้เพิ่มบนเวที ตรงกลางเลย เชิญเลยครับปัก ให้ขึ้นบนเวทีดีกว่า2 คน ตอนนี้ข้างบนก็จะกลายเป็นหน้า3หลัง3เห็นไหมสับหว่างดูไหมเห็นสับหว่างไหม แล้วก็จะเป็นสับหว่างแบบเนี้ยหน้า4หลัง3โอเคข้างหน้าก็จะเหมือนเดิมสิใช่ไหมก็จะเหมือนเดิมไปตอนนี้เวลาข้างหลัง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งหมวดก็แบ่งออกมาตรงนี้ ตอนออกซ้อมตอนออกเลยนะถอยหลังมา ถอยหลังแยกเลยแยกเลยป้าจุ๋มก็แยกออก โอเคไหนขอดูซ้อมท่าออก ไล่ blocking ก่อนนะวิ่งออกมาตั้งท่าให้เอียงให้ถูกก่อน แน่ใจเหรอป้านอม ท่านั้นน่ะ แน่ใจเหรอว่าเอียงถูก ขออนุญาต พูดเยอะหน่อย นะเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ อย่าได้รำคาญ ถึงรำคาญก็ต้องพูด อ่ะพร้อมถอยเท้าออกมาครับเต็ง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 ถอยเท้าแล้วก็เข้ามาเข้าบล็อกให้ถึงเข้าบล็อกให้ถึง center อยู่ตรงไหน ป้าก็ต้องหยุดเขาไม่มาก็ต้องให้เขามา ต้องมาถึงตำแหน่งเลยมานั่นแหละแล้วพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวเราจะต่อยเท้าอยู่เงี้ยแล้วหันหน้าออก หันหน้าออกเต็ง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 เนี่ยพอหันมาปุ๊บทุกคนจะเอียงไปทางเดียวกันหมด มือเหมือนกันหมดเต็ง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 ไป เต็งเต็ง เต็ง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  อย่าลืมอย่าเพลินสิถ้ามีอะไรเคลี้ยงจะขอยากเคลี้ยงนะ ไม่บอกชื่อนะ ไม่บอกนะไม่แต่เราจะไม่ประจานพูดชื่อนะ ไม่ใช่โอเคพอรับเสร็จปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บไปพอถึงเสร็จปุ๊บขอซ้อมท่าแถวตอน ซ้อมแถวตอนอย่าเพิ่งแยกอย่าเพิ่งแยกอย่าเพิ่งแยกแป๊บนึงให้คิดก่อนว่าแถวตอนมันเป็นยังไง ให้ทุกคนเดินไปที่แถวตอนของตัวเองเดินไปที่แถวตอนของตัวเองใครหน้าใครหลัง เอาได้อยู่ เอาป้าแมว อย่าไปห่วงคนอื่นจ้า ห่วงตัวเองก่อนจ้า โอเคแบบนี้นะ ขอกลับที่เดิมขอกลับที่เดิมขอกลับที่เดิม กลับที่เดิมกลับตำแหน่งเดิม โอเคขอซ้อมท่านี้เลยดึงตรงหลังนะคะ6ไอ้4ชุดน่ะแล้วก็แปลมาเป็นแถวตอนค่ะ1วางส้นเท้าขวานะ1 2 3ไปเลยต้น หยุด บอกขวาวางซ้ายทันที เดี๋ยวแสดงว่าเป็นเครื่องดีเซลต้องเผาหัว เอาเข้าใหม่1 2 3วางส้นขวา ปึ๊บวางส้นซ้ายนะ ไปปรับแถวให้ครบ4ชุดให้ทัน2จังหวะพร้อมกัน เอาดี หมด ดึงมือ แต่งน้ำพุ นับ ไป ไปหาคู่ไปไปจังหวะไม่ตรงกันแล้วเอาไปเลยไปหาคู่ไปเจอคู่ตบมือไปเจอคู่ มาเจอคู่เสร็จใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเวลามาเจอคู่ปุ๊บเนี่ยคือถ้ามันจะพอดีกับจังหวะเลยใช่ไหมมันก็ต้องอย่าลืมนะก็ต้องมาเรื่อยๆเนียนๆมาจนถึงเสร็จปุ๊บขอซ้อมตรงท่าคอควงนะคือยิ้มทางวางส้นขวา วางส้นขวานะวางส้นขวาแล้วอายนับหนึ่งให้ครบสี่นะให้ครบสี่นะผู้ชายทำเหมือนกันนะผู้ชายสองคนไม่เหมือนผู้หญิงนะท่านี้ปรับนะ ผู้ชายจะมองวางหลังนี่นะ โอเคหนึ่งสองสามวางส้น ปึ๊บอายนะ อายใครจะกลับตัวเชิญ กลับเข้าในดิตอนนี้ ผิดซะตอนนี้ผิดซะผิดซะละผิดเลยผิดไปสี่นับพร้อมกัน พร้อมกัน เนี่ย เอาใหม่ดูที่จะพร้อมกันได้ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พร้อมกันนับสิผมขี้เกียจตบ เหลือให้ผมตบ เอานับยังไงนับกันให้หมดทั้งหมดไม่ใช่นับกันแค่สองคนสามคนอยู่ข้างหน้า หนึ่งเอาแต่แรกนะยิ้มนะหนึ่งสองวางส้น นับ นับ นับก็อย่าเร็วจังหวะนับ ดี นับ เอาละนับ เก้านับ ยืดนับ วางส้นนับ ฟรี นับ เดินไป ไป นับไปดี นับ ดีสุดท้ายหยุด ถอนนับ เปลี่ยนเอียงประนับ ยืดนับ ลงนับ สะดุ้งนับ หมุนไปกลับหลังหันต่างคนต่างกลับหลังหันนะ สามและสี่อ้าวกลับตัว หนึ่งสองกลับตัวปึ๊บ สามวางส้น สี่ฟรี นับ ไป เอาละใช้ได้ ดี และ หมด ถอนนับ เปลี่ยนเอียงประนับ ยืดเปลี่ยนเอียง ลง เอียงทางขวานะสะดุ้งสะดุ้งหก จบทางหน้าตรง หน้าตรงสี่และห้าหมดหกหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อยหยุดหยุด เอียงไปทางเดียวกันหมด หน่อยยืดหน่อยนี่ไป โอเคต่อไปของวงกลมนะ ไปวงกลมเชิญ ตอนนี้เวลาวงกลมต้องดูนะว่าใครต่อใครนะครับใครต้องเดินต่อใครป้านอมนะดูนะต้องต่อป้าผู้ถูกต้องถูกต้องเอียงข้างจีบเอียงข้างจีบเอ๋ เอียงก็เอียงให้เห็นเห็นเอียงให้เห็นเห็นอย่ามาเอียงคอคืออย่างนี้นะ ตกหมอนหรอเมื่อคืนอ่ะ เอียงไปเลย โอเคต่อไปเปลี่ยนหัวเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือแล้วก็หมุนรอบตัวเองใช่ไหม สมมติหมุนรอบตัวเองไปสมมติจังหวะไม่เป็นไรไม่ตรงกันไม่เป็นไรปึ๊บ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 โอเคต่อไปก็วงกลมอีกใช่ไหมเชิญไปวงกลม ต่อหลังใครวิ่งไปถึงหลังเขาเลยใช่ใช่กระเทาะมือเนี่ยนะเวลากระเทาะมือเนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟนะที่รัก นิดเดียวเบาๆและอย่าลืมอีกท่านึงคือบังสุริยา บังสุริยานะก็คืออยากกระเทาะนี่ นิดเดียวนิดเดียวเองกระตุกนิดเดียว โอเคต่อไปบังสุริยา1 2 3หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยเวลาถอนจะนับด้วยนะมันจะมีจังหวะให้นับ4นะ1ประ2ยืด3ลง4โอเคขอแบบนี้1 2 3ถอน1ประจีบ2ยืดเปลี่ยนเอียง3ลง4สะดุ้ง1สะดุ้ง ฮึบฮึบฮึบ6อย่าเลยอ่ะจุ๊บ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวคอหักเดี๋ยวก่อนเอียงค้างไว้เอียงค้างไว้ลากขาหลังมาเปลี่ยนมือมาทางขวา โยกมือมาทางขวานับปะ2ยืด3เปลี่ยนเอียงลง4สะดุ้ง1เร็วฮึบชับชับดีดี หมด10ย่ำขวา ขวาหมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวเองหมุนรอบตัวเองใช่ไหมใช่ไหมใช่ โอเค แล้วก่อนนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อยผู้ชายตัวพระปากข้างไหน จีบยาวถูกต้องถูกต้องอะไรประมาณนั้นโอเคใส่เพลงเลยไหม ทำไมรำคาญเสียงหนูมากเลยเหรอ พอใจหลักฐานแล้ว
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณดื่มเตรียมตัว ไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเลยไปเข้าห้องน้ำเลย
พร้อมนะอยากซ้อมรอบเดียวเลยถ้าได้แล้วรอบเลิกเลยนะผิดนิดผิดหน่อยมองไปข้ามไปแต่ถ้าผิดใหญ่ๆเดี๋ยวขอแก้ให้ ช่วยกันทำงานนะ ยัง ออก มาเจอกันมาเจอกัน ค่อยๆหันออก ต่อยเท้าไว้ หนึ่ง หมด เอาเลยเชิญ สังเกตความพร้อมอยู่นะ ช่วยกัน เงยหน้ามองไปข้างหน้าดูหัวเพื่อนดูขาดูมือเพื่อน ปนกเดี๋ยวทุบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สะดุ้งขึ้น หันไปเจอล็อกข้อศอกเพื่อนเลยย้อน เอียงนอกปลานอกเอียงเอ๋ เอ๋ จบอย่างนี้จบ เอ๋เป็นไร เอาใหม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้แผลใหญ่เกิน แล้วคนเขาก็ดูข้างหน้าได้เป็นทั้งคณะเลยทั้งแพรเลยนั่นน่ะ ปากนอกเอียงนอกอีก สติ ไม่เป็นไรครั้งใหม่นะเอาใหม่นะหนึ่งแล้วนะ ถ้าซ้ำอันนี้อีกอันหนึ่งนะของจะขึ้นแล้วนะ โอเคโอเคพูดเล่น ยืดไป ต่อยเท้าไว้เยอะๆแล้วเจอกัน ค่อยๆหันออก ปนิดเถอะมาหน่อยปนิดไม่ค่อยเข้าหาป้าตุ่มเท่าไหร่เลยเดี๋ยวเบี้ยวใช่ใช่ใช่ โอเคดี คลองจังหวะสะดุ้งตัวไว้ยังไม่ชิด ชิดก้าวปนิดอย่าเนียนเดี๋ยวก่อน นั่นแหละเลือกมองชาวบ้านได้ ดี ชิดก้าว ได้ได้ได้ใช้ได้ ตวัดเกล้า ขาลาไล่ไม้
แฟนพี่
ผู้ชายก้าวซ้ายผู้หญิงถอนขวาไป วงอย่าหักนะเก็บรักษาวงไว้ ต่อไปเปลี่ยน blocking ไป4ชุดแถวตอน หมวดอย่าก้มหน้ารับไม่เอา อย่าก้มหน้ามองตีนมองปลาดู ใช้ความรู้สึกเอาอย่าไปก้มดู ไปสืบเท้าไวได้ไว ดี ไปเพื่อจะไปพบคู่ เอาละไป ระวังนะหมดอย่าไม่ตก เดี๋ยวเหอะ สติ นับสิ ไปเจอคู่กันกลับหาคู่กัน ยิ้ม ทันไหมคู่ปะป๊อกปะป๊อกปะป้อมอ่ะเร็ว หมวดอะต้องมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว ผู้ชายอะตามกูลุงสำราญโอ้ ได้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 เอาละเอาละได้อยู่3นับ กลับตัว รอแก้วส้น ฟรีให้ทันจังหวะอย่า หลุดอย่าหลุด เรียงไหนแม่เฟิร์น เดี๋ยวเถอะ หมด ถอนปลานับ ตุ้ม6จบหน้าตรงใครถึงแล้วรอ ปะ ฮู้ ฮู้ ดี ดี
ตาไม่ได้ ฟังเพลง ตั้งใจ ตั้งใจฟังเพลงดี
Blocking ยังไง2 3ลง4นับ3เอียงขวาไว้นะ หมดเอียงขวาไว้ เอียงขวาไว้ปะ ค่อยๆเปลี่ยนเอียงซ้ายลง นับเร็ว ขาเดียวกันไว้ดีดี ต่อไปท่า18 4 ชิ้นแล้วมาจบสุดท้ายแค่2หน้า2ระวัง อย่างละ4เอียงไหนป้านอม เอียงไหนป้าบานดูหัวเพื่อนดิ2 3 4หน้าตรง2หมด
จะหลับหลายตอน
แบ่งครึ่งลงแบ่งครึ่งลง โอเคพอ โอเคโอเคโอเค ให้พักแป๊บนึง ให้พัก2 นาที พัก2 นาทีนะจิบน้ำจิบท่าก่อน